สวัสดีครับ วันนี้มามืดเลยครับ อยู่กับ Honda นะครับ ตัวนี้เป็น Civic FD นางฟ้านะฮะสำหรับพี่น้องที่มีปัญหาเรื่องเรือนไมล์สนใจจะส่งเรือนไมล์มาซ่อมนะครับ ไม่รู้ว่าจะถอดยังไงผมแนะนำนะครับ ดึงตัวนี้นะฮะด้านข้างนะครับ ชิ้นบนนะฮะซึ่งมันจะมีรอยต่ออยู่นะฮะนี่ฮะเป็น curve อย่างนี้นะครับ วิ่งลงมาถึงตรงนี้นะครับ ด้านข้างซ้ายนะฮะเราดึงขึ้นมาตรงๆเลยนะ เมื่อดึงออกปุ๊บ ไม่มีอะไรมากนะดึงมาอย่างนี้นะฮะ นี่ครับ ดึงออกมานะครับ แล้วก็ ห้อยไว้ก็ได้ครับ ส่วนปุ่มอันนี้ก็เป็นแค่ปุ่ม dimmer นะฮะแล้วก็ในส่วนของการเซตค่าเรือนไมล์นะครับ ถ้าเราไม่ถอดออกก็ห้อยไว้ได้นะครับ ขาน็อตนะครับ ตัวที่หนึ่งด้านบนนะครับ ตัวที่สองนะครับ และตัวที่สามนะครับ ด้านล่างซ้ายขวา อาจจะมืดสักหน่อยวันนี้ครับขรุขระนิดนึงนะครับ ผมคนเดียวด้วยนะครับ สำหรับพี่น้องที่อยู่ทางไกลนะครับ ที่จะถอดเรือนไมล์ก็ทำตามนี้ได้เลยครับ ไม่ยากนะครับ ทุกอย่างเป็นกริปหมดนะครับ ดึงอย่าไปยั้งนะครับ ถ้าดึงยั้งยั้งมันจะแตกนะครับกริป ตัวที่หนึ่งแล้วนะครับ ที่สองครับ โอเคนะครับ ได้อันนี้ยกขึ้นมาครับ เราจะเห็นปลั๊กนะครับปลั๊กไฟ เนี่ยอยู่ตรงนี้ มาให้เราปลดปลั๊กไฟได้เลยนะฮะ อย่ามืดมืดตรงนี้เนี่ยปลดปลั๊กไฟเนี่ย กดกิฟต์นะครับ กดกิฟต์ สักครู่ครับสักครู่ นะฮะกด บีบนะครับก็ดันนะครับ ถ้ามีคนช่วยจับก็จะง่ายขึ้นนะครับ อ่าโอเคนะครับ ผมถือโทรศัพท์ไม่มีขาจับด้วยนะวันนี้ รีบด้วยนะแล้วถอดมาได้อย่างนี้เลยนะครับ ก็แนะนำวิธีการถอดเรือนไมล์นะครับ Honda Civic FD นางฟ้านะครับ ลองทำกันดู โอเคครับ